สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงจืดนะคะ หมูสับแล้วก็ผักกาดขาวแล้วก็ลูกชิ้นปลานะคะ ตอนนี้เราเริ่มแรกเราก็เอาหมูสับมาก่อนนะคะ อันนี้ประมาณแค่นี้เราทำมากทำน้อยก็อยู่ที่ของของเรากะประมาณเอานะคะ ทีนี้เราก็ มาหมักหมูก่อนค่ะ หมักหมูให้มันมีรสชาติหน่อย ซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาวก็ได้ แต่ว่าที่บ้านมีซีอิ๊วเห็ดหอมแล้วก็ใช้ซีอิ๊วเห็ดหอมนะคะ ซีอิ๊วขาวก็ได้ค่ะ จะใส่น้ำปลาก็ได้เหมือนกัน หนึ่งช้อน แล้วก็เอา น้ำมันหอย ซอสหอยนางรมนะคะ ช้อนไม่ต้องเต็มมากเลยค่ะ พริกไทย โรยซะหน่อยนะคะ แล้วเราก็มาคลุก ถ้าหากว่ามันแห้งไปเราก็ใส่น้ำได้หน่อยนึงค่ะ เนี่ยน้ำจะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หมักไว้นะคะ พอเราทำหมูสับเสร็จแล้วเราก็ให้หมักหมักเอาไว้อย่างนี้แหละค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมอย่างอื่นกันนะคะ ค่ะ ค่ะทีนี้เรามาเริ่มทำน้ำน้ำแกงนะคะ แล้วก็เอา น้ำ ตวงเอานะคะ หนึ่งถ้วยค่ะถ้วยใหญ่นี้เลยเราจะทำจะสองสองถ้วยใหญ่นี้แล้วก็ใส่น้ำลงไปสองถ้วย ใส่น้ำลงไปสองถ้วยนะคะ จุดไฟค่ะ ค่ะทีนี้น้ำเดือดแล้วนะคะเราก็จะใส่ผงฟ้า ต้มน้ำซุปนะคะ ใส่ลงไปสักครึ่งช้อนก็พอค่ะ แล้วก็จะใส่หมูสับนะคะ บางคนก็ไปปั้นกลมๆแต่นี่เรารับประทานเองเนาะทำแบบ โบราณโบราณเขาก็ใช้อย่างนี้ค่ะ เอาช้อนตักแล้วก็ใส่ ไม่ต้องไปปั้นก็ได้ ใส่น้ำปลาให้หน่อยนะคะ ใส่ซีอิ๊วสักนิดนึงค่ะ ซีอิ๊วขาวหรือซีอิ๊วนี่ซีอิ๊วเห็ดหอมนะคะ น้ำตาลทรายนิดหนึ่งนะคะให้มันมีรสชาติ เกลือป่นนิดนึงค่ะ ทีนี้เราเอาก้านเขาใส่ลงไปก่อนนะคะ ก้านผักมันจะแข็งนิดนึงลงไปก่อน เดี๋ยวเราจะชิมชิมน้ำแกงสักนิดนึง ใส่น้ำปลาอีกหน่อยนะคะ พอเดือดขึ้นมาเราก็จะเอาลูกชิ้นใส่ค่ะ ลูกชิ้นปลานะคะ ลูกชิ้นนี้ลูกลูกใหญ่ ก็ปล่อยให้เขาเดือดขึ้นมาอีกทีค่ะ ถ้ามีฟองเราก็จะเอาฟองออก เดือดขึ้นมาแล้วเราจะเราก็จะเอา ใบนะคะ รสชาติชอบเค็มเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวว่า เนี่ยเราก็ชิมได้นะ เพราะว่าเราทำรับประทานกันที่บ้าน ชิมจน เราพอใจ ชอบรสชาติแบบไหนเค็มหน่อยหวานนิดอะไรอย่างนี้เราก็เติมได้ค่ะ ค่ะเดือดทั่วๆขึ้นมาผักมันสุกง่ายนะคะ นี่ก็ สุกแล้วนะคะ ก็ปิดไฟแล้วก็ ใส่พริกไทยซะหน่อยค่ะ จะมีกลิ่นหอมๆนะคะ ค่ะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเสิร์ฟใส่ถ้วยค่ะ หอมหอมพริกไทยเลยค่ะ ค่ะแกงจืด หมูสับใส่ลูกชิ้นก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าเราพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ